ประวิตร ลื่น ประยุทธ์เป็นห่วง รีบไปเยี่ยมวันรุ่งขึ้น เกือบไปแล้ว ประวิตรเสียหลักลื่น หลังร่วมงานศพพ่อสสสมุทรปราการ ผู้ติดตามคว้าทัน วันรุ่งขึ้น ประยุทธ์ ดอดเยี่ยมทันทีที่มูลนิธิป่ารอยต่อ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบหก กันยายน มีรายงานว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เดินทางไปร่วมงานศพนายสุพัฒน์ ภูลเจริญ บิดาของนางสาวผลิม ภูลเจริญ สสพรรคพลังประชารัฐ ที่จังหวัดสมุทรปราการ ที่วัดด่านสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ภายหลังเสร็จพิธี ระหว่างเดินทางกลับ มีฝนตกลงมา อีกทั้งมีสสนักการเมือง และแกนนำพรรคเข้ามาทักทายสวัสดี และพูดคุยกับพลเอกประวิตร ระหว่างนั้น พลเอกประวิตรไม่ทันดูว่าเป็นทางลาด จึงเสียหลักลื่นบริเวณทางลาดชัน ซึ่งมีหลายคนลื่นในบริเวณดังกล่าวเช่นกัน แต่ยังไม่ทันล้มถึงพื้น เพราะนายทหารติดตามได้เข้ามาพยุงและประคองพลเอกประวิตรไว้ทัน ทำเอาหลายคนถึงกับใจหาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทราบเรื่อง หลังเสร็จภารกิจที่จังหวัดชลบุรี ได้เดินทางเข้าไปเยี่ยมดูอาการที่บ้านในมูลนิธิป่ารอยต่อ และได้ใช้เวลาพูดคุยแนวทางการทำงานหลังจากนี้ และรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน ส่วนช่วงเช้าวันที่ สิบแปด กันยายน พลเอกประวิตรเดินทางไปปฏิบัติภารกิจเป็นประธานในวันสถาปนา ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีกรมป่าไม้ ยังเดินได้ตามปกติไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ